สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้ คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหวยลาวพัฒนาเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2565 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4329 เลขท้าย 3 ตัวบน 329 2 ตัวบน 29 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 43 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 15 มิถุนายนครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยกันครับ จากการนำเลขท้าย 4 ตัว งวดล่าสุดออก 4329 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักพันครับ ผมนำเลข 4 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ ได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 2570 ครับ 2570 หลักร้อยครับ ผมนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1469 ครับ 1469 หลัก 10 ครับ ผมนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1469 ครับ 1469 หลักหน่วยครับ ผมนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวเช่นเดียวครับ 4 ตัวก็มี 1267 ครับ 1267 นี้คือเลขเด่นหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนายนครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนครับ ผมนำหลัก 14 ตัว 1469 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1267 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 1 1 2 1 6 1 7 4 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 4 1 4 2 4 6 4 7 นะครับ 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 1 6 2 6 6 6 7 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว ได้ 9 1 9 2 9 6 9 7 ครับทั้งหมด 16 ชุดครับเป็นเลขชุด 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดนะครับ จาก 16 ชุดให้เหลือน้อยชุดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับมาดูหลัก 14 ตัวนะครับหลัก 14 ตัว 1469 ครับ 1469 ผมดึงเลข 4 ครับ ดึงเลข 4 ดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัว 1267 ครับ 1267 ผมดึงเลข 2 ครับดึงเลข 2 ดึงเลข 7 นะครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลัก 12 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 2 กับ 7 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวจากทั้งหมด 16 ชุดจะเหลือชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้มี 4 2 4 7 9 2 9 7 4 ชุดครับ 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุด 3 ตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 ผมดึงเลข 1 ครับ ดึงเลข 1 ดึงเลข 6 วางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 4 2 4 7 9 2 9 7 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ 1 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 1 4 2 1 4 7 1 9 2 1 9 7 6 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 6 4 2 6 4 7 6 9 2 6 9 7 ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นในชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆนะครับมาลุ้นครับในชุด 3 ตัวบน 8 ชุดจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ ส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุด 2 ตัวล่างมาดูด้านหลักพันครับหลักพัน 4 ตัวครับที่สรุปจับชื่อสรุปเลขเด่น 4,000 ไว้หลักพันไว้ 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 ผมดึงเลข 5 ครับดึงเลข 5 ดึงเลข 0 ครับวางหลักพันครับผมจะนำ5กับ0มาจับคู่กับหลักร้อยเด่น 2 ตัว 1 กับ 6 ครับจะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ ก็จะมี 5 1 5 6 0 1 0 6 ครับ 5 1 5 6 0 1 0 6 4 ชุดครับนี่คือชุดเลขไทย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับ มาลุ้นกันครับจะมาหรือไม่ครับตามสูตรคำนวณหรือไม่ผมจะสรุปชุด เน้นและชุดรองให้สมาชิกดูนะครับในชุดเด่น2ตัวบนครับ4ชุดครับ4ชุดชุดเน้นผมเน้นไปที่97ครับเน้นไปที่97นะครับส่วนชุดรองเน้นไปที่47ครับรอง47ครับมาลุ้นครับจะมา97หรือจะมา47หรือไม่คืนนี้เลขท้าย2ตัวบนครับส่วน3ตัวบน8ชุดครับ3ตัวบน8ชุดชุดเด่นผมเน้นไปที่697นะครับเน้นไปที่697นะครับ697ชุดรองมาที่647ครับรอง647ครับนี่คือเลขเด่นในชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาเหลือ2ชุดเท่านั้นครับ647และ697ครับส่วนชุด2ตัวล่าง4ชุดครับใน4ชุดชุดเด่นเน้นไปที่56ครับเด่นเน้น56รองไปที่01ครับรอง01ครับมาลุ้นครับจะมา56หรือจะมา06นะครับไม่ทันโทษครับ มาที่001ครับเป็น01นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ01จะมา56หรือจะมา01คือเลขท้าย2ตัวล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนในชุด4ตัวครับในชุด4ตัว ผมนำชุด2ตัวล่างครับ56และ01จับคู่กับชุด3ตัวบน2ชุดครับ647และ697ครับจะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี0647ครับ0647 0697 0697 5647นะครับ5647 5697 5697 4ชุดครับใน4ชุดนี้เป็นเลขชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้ก็ต้องมาลุ้นครับจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ มาสรุปชุดฟันธงครับ ชุดฟันธงหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่17มิถุนายนครับจากเลขสูตรที่ได้ คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวบน2ตัวล่างครับในชุด4ตัวครับสรุปชุดฟันธง4ตัวทั้งหมด4ชุดครับชุดเด่น4ตัวเน้นไปที่5697ครับ เน้นไปที่5697ครับนี่คือชุด4ตัวครับ5697ชุดรองที่0647ครับรอง0647ครับนี่คือชุดรองครับมาลุ้นครับ ในชุด4ตัวจะมา5697หรือไม่หรือจะมาชุดรอง0647นะครับนี่คือชุด4ตัวครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนชุดเด่นเน้น697รอง647ครับเด่น697รอง647ครับนี่คือชุด3ตัวบนครับ ชุด2ตัวล่างเด่นเน้น97ครับรอง47ครับเน้น97รอง47ครับชุด2ตัวบนครับฐานโทษครับเป็นชุด2ตัวบนนะครับเด่น97รอง47ส่วนชุด2ตัวล่างครับ2ตัวล่างเด่น 56 ครับรอง 01 ครับเด่น 56 รอง 01 นี่คือข้อมูลเลขเด่นในชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาในชุด 4 ตัวเด่นและรอง 3 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวล่าง เด่นและรองมาลุ้นนี่ครับจะมาตามสูตรที่สรุปเด่นหรือไม่ครับ มาสรุปในชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจับคู่เด่นในชุด 2 ตัวครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ 4 2 4 7 9 2 9 7 5 1 5 6 0 1 0 6 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวนะครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นตามเลขสูตรนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นครับจะมาตามสูตร ที่ผมได้คำนวณและไม่ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่ 17 มิถุนายนครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ